สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่บรรยากาศงานลอยกระทงนะครับ ซึ่งจะเปิดงานวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับ วันนี้เป็นวันลองไฟนะครับ ลองไฟงานลอยกระทง ที่สนาม รด. จังหวัดเจียงฮายนะครับ ก็ในงานก็ยังเปิดปกตินะครับ แต่ก็ต้องลุ้นดูว่าจะมีคอนเสิร์ตบ่ น่าจะบ่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่ครับ อ๋อ บรรยากาศข้างในก็มีของขายเยอะเหมือนทุกๆ ปีเลยนะครับ ทุกคนครับ นี่เลย อ๋อ ปีนี้ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ น่าจะขายของ นี่ข้าวเกรียบเฮเดนะครับ อ๋อ โอ้ ก๊าขายของนักขนาดเลย มีร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเยอะขนาด โอ้ ของกินลำๆ ทั้งนั้นทุกคน โอ้โห นี่ขนาดวันคืนลองไฟนะครับ วันพูกนี่วันแรกนะครับ โอ้ เดินเข้ามาก็มีสินค้าหลากหลายเลยทุกคน แต่จะคล้ายๆ เหมือนทุกๆ ปีเลยนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนกับข้าว ของกินของเล่นต่างๆ นะครับ โอ้โห แต่ร้านค้าจะมีทั้งสองด้านเนาะนะครับ แต่จะเว้นตรงกลางไว้นะครับ โอ้โห วันแต๊นี่ก็จะมีตรงกลางแหมก่อนะครับ แต่ก็มีของขายเยอะเหมือนเดิมเหมือนทุกๆ ปีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูไปเรื่อยๆ แล้วกันว่ามีหยังพ่องนะครับ ขนมของกินทั้งนั้นครับ พ่อแม่พี่น้อง ไปผ่อโซนคอนเสิร์ตตี้เปิ้นจัดทุกปี๋นะครับ ปี๋นี้เปิ้นจะมีก่อ แต่บ่มีป้ายเลยนะครับ น่าจะบ่มีนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมีโอกาสจะลองถามให้ดูนะครับ แต่คอนเสิร์ตจะอยู่นี่นะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้โห โอ้โห ของกินนักขนาด โอ้ กระทะร้อน โอ้ ของกินของเล่นเด็กๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ฮะ ในโซนเนี่ย เขาเรียกว่าปลาเป้านะครับ ต่างๆ โอ้ ตุ๊กตาหมานักขนาดเลย ฮัลโหล ป๊าด โถ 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 นักขนาด นี่ตุ๊กตาครับ โอ้โห นี่ฮะ โซนของเล่น โซนของเล่นต่างๆ นะครับ อ๋อ มีเรือไวกิ้งตวยนะครับเนี่ยทุกคน เรือไวกิ้ง เครื่องเล่น โอ้ นักขนาดเลย เรือไวกิ้งมีสองตี้ นี่ก็มีนะฮะ โอ้โห ทุกคน ทดสอบความแม่นฮะ ใค่แม่นมาลองดูครับ ตุ๊กตาล่อใจ๋กั๋นนัก แต่ครับ ตุ๊กตาหลายอย่างเลย
โอ้ย คุณทรง
<laughs> เยอะมาก โอ้โห ตุ๊กตา เยอะขนาดเหรอ เยอะขนาด ปิกาจู ก็ต้องเสี่ยงอ่ะเจ้า โอ้โห เหรอ
ตุ๊กตาเริ่มจากตัวใหญ่เลยใหญ่
<laughs> โอ้โห โอ้โห บ้านผีสิงก็มีนะครับ โอ้โห นี่ มีเยอะมากเลยครับทุกคนครับ จะใดก็มาแอ่วกั๋นได้ครับ งานลอยกระทงปี๋นี้นะครับ